แจม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราอยู่ที่
บุง
สวนน้ำบุ่งตะหลัวเนาะ
สวนน้ำบุ่งตาหลัว
บุ่งตะหลัวจังหวัดนครราชสีมา
ตอนนี้เราก็นั่งระบายสีกันอยู่เนาะ
ทะเล ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะลูก
ระบายสีน้ำกัน
ๆ เป็นงานศิลปะใช่ไหมคะ เอาเจ๊เอามาท้าแม่ทำไม โอ้โห
น้องอาจจะเห็นไหมไปดูกัน
นี่คือผลงานที่ อีกยี่สิบปีข้างหน้าทุกคนจะต้อง ประมูลด้วยราคาที่สูงมาก
สามร้อยล้านบาท
ใช่ เป็นผลงานที่หายาก
มาดูฝั่งนี้
อันนี้คือ พี่มินนี่ไอ้ไอ้ขาวๆนั้นไม่ใช่ดอกมะลินะจ๊ะ มันเป็นรอยปิดของคุณพี่ใช่ไหม
แก้งานที่มันแบบอันนี้
ขาลูกขาโอ้โหสวยค่ะสวย ไหน ชรม ชรมสวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆตั้งใจมากเลยเนาะ เออ เด็กๆตั้งใจมากว่าคือดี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  เดี๋ยววันหลังเรามาวิ่งบุ่งกันดีกว่าลูก เหมือนเราก็ใส่แมสวิ่งเหมือนเหมือนตอนที่อยู่ ลำไพอะเนาะที่อยู่สวนลำไพเนาะ ลำไพพันนีอะ แทม เจ๊แพงสวยไหมคะ เจ๊แพงมีอะไร เจ๊แพงมีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
ศิลปะไม่มีถูกผิดค่ะ
นี่นี่คือศิลปะชิ้นแรกของเจ๊แพงขวัญ ว้าย <laughs> เกือบ <laughs> ไม่เอาค่ะเจ๊แพงของเจ๊แพงทำสวยแล้วคุณพี่ของพี่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ยา
เราเราต้องมองเข้าไปให้ลึกๆเราถึงจะรู้ว่าคืออะไร
ขี้
เออเหมือน เหมือนแบบ พญานกอินทรีอ่ะ <laughs> อ๋อนกสีขาวตัวโน้สวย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  โถสวยยังไงนี่คือของพี่มีน
เดี๋ยวหนูค่อยเดี๋ยวที่มันเลยออกมาเนี่ยเดี๋ยวหนูค่อยจะเอาถ้ารอให้มันแห้งแล้วค่อยเอาสีขาวปิดแล้วค่อยระบาย
ค่ะโอ้เก่งจังเลย ส่วนนี้คืออะไรคะ ส้มๆก้อนๆ <laughs> นี่คือที่มาของคำว่าครอบครัวตัวกลมนะฮะ
ก้อนสีส้ม
เอาละเอา
จริง เห็นพ่อทีไรนี่หนูนึกถึงแบบข่าวน้องกอซิลล่าที่เป็นลิงอ่ะ
ไม่เอาอย่าแกล้งพ่อ
หนูไม่ได้แกล้ง
นะคะในระหว่างที่นี้ที่เด็กๆกำลังไอ้นี่อยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะตอนนี้เขาก็ให้ใส่หน้ากากใส่แมสเว้นระยะห่าง
แล้วก็ใส่หน้ากากระบาย
อันนี้คือครั้งแรกที่เราย้ายมาอยู่โคราชแล้วที่เราได้ออกมา มาทำกิจกรรมครอบครัว outdoor กันบ้างเนาะหลังจากที่คือมันติดโควิดมันออกมาไม่ได้เลย
ที่อยู่บ้านมันเป็นเดือน
นี่ก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรมซึ่งเด็กๆก็ชอบมาก
เด็กมันคู่กับของ
เนาะ เจ๊แพงผู้พยายามที่จะไปแต่งเติมสีสันให้คุณพี่
ไม่ต้อง
<laughs> อย่าเผลอ <laughs>
สาระบายอย่างนานเลย
เจ๊ เจ๊แพงผู้คิดว่าหน้าของฉันมันจะเต็มแล้วมินี่
เฮ้ยยังเหลือสีขาวขอบๆตั้งเยอะ
<laughs> ดูไปดูมาของเจ๊แพงเหมือน เหมือนมังกร เหมือนหัวมังกร เหมือนไอรอนแมนโอ้โห ด้วยโอ้โหไหนไหนไหนดูหน้าจิตรกรน้อยสิ โอ้โหดูชี โอเค
อาร์ตตัวลูก
อ่ะงั้นคลิปนี้เราลากันไปด้วยเพียงเท่านี้เนาะอัปเดตอัปเดต bye bye เบสเจ๊แพง bye bye แล้วพี่มินนี่ bye bye ยัง bye bye สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ bye bye.